นี่หลานยังมีชีวิตอยู่จริงๆด้วย แกมันโง่มากนาวิทย์ ที่คิดว่าฉันปิดหูปิดตา ไม่รู้ไม่เห็นในสิ่งที่ไอ้เขี้ยมมันทำ ปาหนัน แม่บ้านที่หลานจ้างเอาไว้ที่มวกเหล็กเนี่ย มันก็คือลูกสาวของไอ้เขี้ยม ไอ้หัวหน้าคนงานที่มันทำร้ายหลาน จนหลานความจำเสื่อมไง
ปาหนันเป็นลูกสาวของนายเขี้ยมเหรอครับ
ใช่นาวิทย์ ในเขี้ยมมันคงจะรู้ว่าหลานความจำเสื่อม มันก็เลยส่งปาหนัน ลูกสาวมันมาใกล้ชิดกับหลานไง มันอาจจะต้องการให้หลานเนี่ย ตกหลุมรักปาหนันอีกครั้ง เหมือนอย่างที่มันเคยทำมาแล้วก็ได้ เพื่อจะได้ปกปิดเรื่องที่มันโกงเงินบริษัทไง
ผมกับปาหนันเคยรักกัน แต่ความรักนั้น มันเป็นความรักที่ปาหนันแสร้งทำขึ้นมาแล้วครับคุณอา
นาวิทย์ อารู้ว่า ปาหนันเนี่ย คงจะป้อนข้อมูลผิดๆให้กับหลาน ก็ใครเลยมันจะไปยอมรับว่าพ่อตัวเองโกงเงินบริษัท แถมยังคิดจะฆ่าเจ้าของบริษัทปิดปากด้วย แต่เอาเถอะนาวิทย์ รอให้ตำรวจหาหลักฐานมัดตัวในเขี้ยมให้ได้ก่อน แล้วหลานจะได้รู้แน่ ว่าความจริงมันเป็นยังไง เอาไปพักผ่อนก่อน นี่หลานยังมีชีวิตอยู่จริงๆด้วย แกมันโง่มากนาวิทย์ ที่คิดว่าฉันปิดหูปิดตา ไม่รู้ไม่เห็นในสิ่งที่ไอ้เขี้ยมมันทำเพราะว่าฉันนี่แหละ ที่เป็นคนสั่งให้ไอ้เขี้ยม ออกเรือขนน้ำมันเถื่อนแล้วก็ฉันนี่แหละ ที่เป็นคนสั่งให้ไอ้เขี้ยม มันเก็บแก อาคิดว่าอุบัติเหตุของหลานเนี่ยมันมาจากการจัดฉากของหัวหน้าคนงานที่ระนอง เฮ้ย เป็นเพราะฝีมือคนงานที่ชื่อในเขี้ยมกับลูกน้องของมัน อาเองก็ไม่มีลูก ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราสองคนร่วมกันสร้างขึ้นมา ก็หวังจะให้หลานนี่แหละเป็นคนสานต่อ
ขอบคุณมากนะครับคุณอาที่ เตรียมการต้อนรับไว้ให้ผม
ไม่มีปัญหานาวิท
ทั้งที่อาคิดจะฆ่าผม แต่กลับแกล้งทำดีต่างๆนานา ถึงเวลาที่ผมจะเอาคืนบ้างแล้ว
มันถูกกำหนดไว้แล้วให้เราได้พบกัน ให้เธอกับฉันได้รักกันอย่างนี้ มันถูกกำหนดไว้แล้วทุกอย่างลงตัวอย่างดี อย่าหาเหตุผลอะไรเรื่องนี้ มันถูกกำหนดไว้แล้ว